แม่ค้าขายปลาบอกว่าทำไงดียังฆ่าปลาอยู่อาชีพอื่นไม่มีอ้าวงั้นทำไปก่อน ไม่ใช่เราส่งเสริมให้มันฆ่า แต่บอกว่า เวลาดูหนังมีไหมมีแบ่งเวลามาฟังธรรมะมั่งสิ ให้เขาทำความดีอย่างอื่น ไม่ใช่เออฉันยังฆ่าสัตว์อยู่ความดีอื่นฉันก็โละเลยไม่ทำ ขโมยประพฤติผิดในกามพูดโกหกฉันก็ทำหมด อ้าวมันไม่ได้เกี่ยวกับการฆ่าสัตว์ไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพโยม โยมฆ่าสัตว์อยู่โยมไม่ขโมยก็ได้ ไม่ประพฤติผิดในกามก็ได้ไม่พูดโกหกก็ได้ไม่ดื่มสุราก็ได้นั่งสมาธิก็ได้สัจชายะสาธยายธรรมก็ได้ทำไมไม่ทำอ่ะ อาตมาพูดเพื่อหาทางออกไม่ใช่พูดมาวนอยู่ในอ่างอย่างนี้ มันไม่จบมานั่งเถียงกันไปเถียงกันมาตายพอดีเข้าใจไหมเนี่ยคนเราต้องหลุดออกจากปัญหาไม่ใช่วนอยู่ในปัญหาไงเข้าใจไหมอ่า